สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการข่าวนี้นุจิพาได้อยู่ที่วัดโคกสลุดนะคะตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกค่ะมีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะข่าวนี้นุจิพาก็ได้รับเกียรติจากท่านสจนะคะได้มา บรรยายภายในวัดนะคะในการสร้างวิหารนะคะ
สร้างพระวิหารหลวงปู่ตุสุสการวินิตครับ
ค่ะ
ซึ่งเราจะดำเนินการสร้างไปเรื่อยๆอย่างมองอย่างที่เห็น ก็คือตอนนี้ทางวัดเราก็ยังขาดงบประมาณจำนวนมากเพราะว่าต้องทำรั้วด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง
ค่ะ
นะครับขอเชิญชวน
ค่ะ
พี่น้อง ประชาชนทุกคนช่วยกันบริจาคสมทบด้วยครับแล้วเราจะมีการจัดงานสมโภชหลวงปู่ตุในวันที่ 28 29 พฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะอย่าลืมนะคะมาร่วมงานนะคะวัดที่วัดโคกสลุดได้นะคะที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะค่ะเดี๋ยวให้พี่ท่านสจนะคะพาเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อและไปชมภายในวัดนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวตามพี่สจและคณะกรรมการไปเลยนะคะไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวันนี้ผมได้รับเกียรติจากท่านสสนะครับเดี๋ยวต้องกราบเรียนท่านสสว่าภายในวัดแห่งนี้ จะมีบูรณะศาลาอะไรบ้างนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ดำเนินรายการนะครับที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับกับพี่น้องชาวอำเภอบางกระทุ่มโดยเฉพาะพี่น้องชาวตำบลโคกสลุดนะครับวัดนี้คือวัดโคกสลุดนะครับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเนี่ยวันที่ 27 พฤศจิกายนเนี่ยครับก็จะจัดงานมโหรสพเพื่อหารายได้นะครับสร้างพระวิหารหลวงปู่ตุนะครับถือว่าวัดนี้เป็นวัดเก่าแก่นะครับตั้งแต่รุ่นกรุงศรีอยุธยาแล้วก็มีการบูรณะมาเรื่อยนะครับ
ครับผม
อาจจะมีโบราณวัตถุนะครับอาจจะมีหอระฆังนะครับมีหลากหลายนะครับมีโบสถ์นะครับศาลาเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะนะครับก็มีการพัฒนามาเรื่อยแต่วันนี้เองเนี่ยที่อยากจะจัดกิจกรรมวันนี้ขึ้นมาเนี่ยก็อยากฝากทางรายการนะครับ
ครับผม ครับผม
ที่ร่วมกันบริจาคนะครับจะสร้างวิหารนะครับหลวงปู่ตุนะครับ
ใช่ หลวงปู่
หลวงปู่ตุนี่ก็เป็นพระที่ ได้พัฒนาในเรื่องของสมัยก่อนนะครับเมื่อปี 2500 อะไรเงี้ยก็มาบูรณะวัดนี้นะครับแล้วก็ได้คิดค้นเรื่องยาสมุนไพรอะไรต่างๆนะครับพี่น้องก็ศรัทธานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนในศรัทธาก็เลื่อมใสกันมาตลอดก็จะมีการจัดงานสมโภชทุกปี
ครับผม
นะครับ
ขอความร่วมมือผู้ใจบุญทั่วประเทศไทยนะครับ ร่วมกันสร้างวิหารให้กับหลวงปู่ตุอดีตเจ้าวาดวัดโคกสลุดซึ่งตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นเจ้าวาดนักพัฒนาและก็เป็นหมอยาคนหนึ่งนะครับที่ช่วยเหลือชีวิตพี่น้องประชาชนในละแวกนี้
ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกคนนะครับที่จะมาร่วมทำบุญกับพวกเราขอบคุณไว้ล่วงหน้านะครับและผมเชื่อว่าทุกท่านที่ร่วมทำบุญนี้ก็เหมือนเราสืบทอดนะครับแล้วก็ดำรงไว้นะครับที่เป็นวัดเก่าแก่นะครับและบูรณะเพื่อที่เป็น ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องคนทั้งประเทศครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเจริญพรญาติโยม พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ขณะนี้ วัดโคกสลุดของเราก็กำลังก่อสร้าง วิหารหลวงปู่ตุหรือพระครูสุตการวินิตอดีตเจ้าวาด วัดโคกสลุด แต่ว่าทางวัดยังขาดจตุปัจจัย อีกจำนวนมาก ก็จะขอ บอกบุญกับญาติโยมผู้มีใจบุญใจกุศล ช่วยสมทบทุนสร้างวิหาร ของหลวงปู่ให้สำเร็จรุ่ล่วง สำเร็จไปด้วยดี นั้น อาตมาพระครูพิพัฒน์อาจารย์คุณ เกิดที่นี่แหละหมู่3อุปสมบทตั้งแต่พ.ศ. 2521 มาเป็นเจ้าวาดปี 2541 ปัจจุบันนี้ก็ได้ 45 พรรษาแล้วก็พอดีชาวบ้านก็ มีความประสงค์จะรื้อฟื้น สร้างวิหารหลวงปู่เนี่ย เพื่อว่าวัดนี้มันสร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 2200 ตอนนี้ได้และนับแล้ววัดสร้างมา 365 ปี คือเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้วัดที่ว่าทำไมชื่อโคกสลุดอะ ก็ไม่ค่อยได้ก็ไม่รู้แต่ว่า เมื่อก่อนมันชื่อ ใหม่ๆชื่อวัดอินทปัต แล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วก็มาจน เมื่อก่อนเป็นสองคณะอยู่คณะใต้นนคณะนี้หลวงปู่ตู้ก็เป็นผู้รวบรวมเอาไว้นี่เป็นวัดเดียว แล้วหลวงปู่ก็ได้ก่อสร้างศาลาเนี่ย ศาลาหลังนี้แล้วก็โบสถ์ รวบรวมนะ แกเป็นเกจิด้วยแล้วก็เป็นหมอยาด้วย ทำยายาลมยา เลือดยาอะไรก็แล้วแต่ ยาคนว่าคนเนี่ยทำทั้งนั้นเลยหลวงปู่อ่ะ สงเคราะห์ญาติโยม แต่เมื่อก่อนใช้ขอโทษอะไอเนี่ย ใช้ไอ้รางดันนะบดอะ เครื่องมือยังไม่มีเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนี่ไปตัดไม้ที่โน่นเนี่ยโยมกำแพงเพชรช่องลม เนี่ย เดินทางใช้เดินเท้าเปล่า ที่รู้มานะเขาบอกอย่าข้ามหลวงพ่ออย่าข้าม ตรงมหรกรรมเนี่ย ช้างกำลังมาบอกกัน ปู่ไม่กลัว กูจะกลับวัดว่ะคิดถึงวัดเพราะเขาไปแรมตัดไม้กันนะ มาทำเสาเนี่ย สมัยก่อนนะ มาแล้วก็ไม่มีอะไรแต่หลวงปู่เนี่ย แต่ก็ยังชอบใจว่าเรื่องของขลังเนี่ยโยมนะ เอา ที่แกที่เห็นมา คือ เมื่อก่อนเนี่ยเขาเอาหมูมาปล่อยวัดเสร็จแล้วมันไปกินข้าวโพดไปกินอะไรเขากินถั่วอะไรเขา เขาก็จะมาฟัน อันนี้เขาก็ ขอให้ขยำข้าวให้หมูกินก่อนแล้วค่อยฟัน ฟันแล้วก็ มีดหักแล้วก็ไม่เข้าด้วยโยมเนี่ยตั้งแต่นั้นก็คนก็เริ่มรู้จักหลวงปู่ตู้ขึ้นมาเรื่อยเลยหันนะ พระครูพิพัฒน์อาจารย์และคุณ นะ เจ้าอาวาสปัจจุบันองค์ที่9หลวงปู่นี่ องค์ที่5องค์ที่9ปัจจุบัน อยู่ที่หมู่3ตำบลบ้านไร่ อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก ก็มีความประสงค์กับญาติโยม ที่จะจัดงานหรือที่สร้างวิหารเนี่ย ก็ จะจัดงานสมโภชหรือว่าครบรอบ ประจำปี 28-29 พฤศจิกายน นะ คราวนี้เราก็ทำการก่อสร้าง วิหาร ก็ยังจะได้มาบอกบุญกับญาติโยม ให้ช่วย บริจาคจตุปัจจัยเพราะทางวัด ยังขาดอีกจำนวนมากแล้วเราใช้งบประมาณ 3,600,000 ตอนนี้วัดมียังไม่ถึงครึ่ง ดังนั้นก็บอกญาติโยมว่า ใครมีคนรู้จักที่ว่าพอจะ บริจาค มากน้อยไม่สำคัญใครจะเป็นเจ้าภาพช่อฟ้า ช่อละ 50,000 บาท แล้วก็หน้าบัน 30,000 หน้าซุ้มหน้าต่างก็ 10,000 ซุ้มประตูหน้าก็ 20,000 อย่างเงี้ยนะ ขอเชิญญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศล บริจาคจตุปัจจัยสร้างวิหาร เพื่อจะได้ ให้ญาติโยม หรือว่าสาธารณชน มากราบไหว้มาแก้บนมาบอก อะไร มาบนกันนะเพราะหลวงปู่ชอบใส่ไส้ ขนมใส่ไส้ นะบนแต่ที่ผ่านมาก็เขาก็บนกันได้พวกครู อะไรเงี้ยนะพวกส่วนมากจะคุณครูนะจะได้เยอะจะได้หลายคนครูเนี่ย มาแก้นะ ทีนี้เราก็ยังขาดปัจจัย อย่างที่บอกว่าเราใช้งบประมาณเรียกว่า 3.6 ล้านเนี่ยหมายถึงว่าเสร็จเลยหมดเลย ครบเลยทั้งรั้วทั้งไอ้ อะไรปูนรอบนอกเนี่ย ที่จะทำรั้วสแตนเลสรอบนอกด้วยเนี่ยครบเลย ไฟเฟยอะไรเนี่ยสมบูรณ์เลยถ้าได้งบประมาณนั้นนะถ้า ญาติโยมช่วยกันนะ แล้วก็ทางวัดก็ จะได้จัดงานประจำปี ยกช่อฟ้าในวันที่ 28 29 พฤศจิกายนเนี่ยนะพ.ศ. 2565 ขอให้ญาติโยม ช่วย บริจาคกัน นะสุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยพร ให้ญาติโยมทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีอายุวรรณะ สุขภละปฏิภาณธนาสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใด เป็นไปในทำนองของธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สวัสดีครับ ผมอดีตสจ.วินิต อ่วมเพชร กรรมการวัดโคกสลุดขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับหรือผู้มีจิตศรัทธา จะร่วมกันบริจาคสมทบทุนสร้างวิหาร พระครูสุตการวินิตหรือหลวงปู่ตุนะครับซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ของอำเภอบางกระทุ่มเรา แล้วตอนนี้เราได้ ทำการก่อสร้างพระวิหารหลวงปู่ตุ ไปบ้างนะครับแต่เรายังขาดงบประมาณในการสนับสนุน สร้างพระวิหารซึ่งเราใช้งบประมาณทั้งหมดประมาณ 3,600,000 บาท นะครับ และในวันที่ 28 29 พฤศจิกายนเราจะจัดงานสมโภช หลวงปู่ตุเพื่อหารายได้สมทบทุนในการสร้างพระวิหาร ซึ่งเราจะมีพระมโหรสพ มีภาพยนตร์ มีมโหรสพมีลิเกแล้วก็มี มโหรสพหลายอย่างโดยเฉพาะท่านสสนิยมช่างพินิจท่านได้เอามวย ให้จัดมีมวย ขึ้นเพื่อหารายได้ ในการสมทบทุนสร้างพระวิหารหลวงปู่ตุนะครับ ซึ่งในวันที่ 28 นี้เราก็จะมี มโหรสพมากมายและอีกอย่างหนึ่งคือเราจะมีการยกช่อฟ้า แล้วก็ บริจาค ทำซุ้มประตู ซุ้มหน้าต่าง และก็กระเบื้องหลังคาขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคได้นะครับโดยแล้วแต่จิตศรัทธานะครับ ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม นายเฉลิมจันรอดอดีตกำนันตำบลบ้านไร่นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในประเทศไทยแล้วครับร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างพระวิหารให้แก่หลวงปู่ตุนะครับ ซึ่งในอดีตท่านเป็นสร้างความดีไว้เยอะแยะชาวบ้านตำบลบ้านไร่ก็อยากสร้างพระวิหาร เป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องประชาชนคนตำบลบ้านไร่ เพื่อระลึกถึงคุณความดีในอดีตที่ท่านสร้างไว้ครับ
ครับก็สวัสดีพี่น้อง ทางบุญร่วมประเทศทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้ผมอดีตกำนันทรงศักดิ์รัตนธนาธิคุณเป็นไวยาวัจกร ก็เป็นตัวแทนของวัดโคกสลุดเหล่านั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ทั่วประเทศเลยนะครับก็ตอนนี้ วัดโคกสลุดของเรานั้นกำลังก่อสร้าง วิหารหลวงปู่อยู่นะครับก็ยังขาดทุนทรัพย์ที่จะก่อสร้างวิหารหลวงปู่ให้แล้วเสร็จนั้นก็ยังขาดเงินอีกเยอะเลยดังนั้นก็ขอ ให้ผมนี้ได้เป็นสะพานบุญเชื่อมโยงกับพี่น้องทั่วประเทศที่จะมาร่วมบุญสร้างวิหารหลวงปู่สมทบ เงิน ทุกท่านนะครับที่จะมาร่วมให้วิหารหลวงปู่เราเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คงต้องขาดเงินอีกเยอะเลยดังนั้นก็ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างวิหารหลวงปู่อยู่ที่วัดโคกสลุดหมู่ที่3ของตำบลบ้านไร่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกดังนั้นก็ขอเชิญทุกท่านเลยครับ ขอ บุญบารมีหลวงปู่ตุก็จงปกปักรักษาพี่น้องทั่วประเทศที่มาเป็นสะพานบุญให้กับทางวัดโคกสลุด ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ของท่าน เพื่อสร้างวิหารหลวงปู่นั้นให้เสร็จลุล่วงไปได้ดีทางนั้นทางวัดโคกสลุดกันก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะครับ ต้องขอ อวยพรให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศจงมีแต่ความสุขความเจริญโดยมีองค์พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะครับจงปกปักรักษาพี่น้องประชาชนที่ร่วมกันทำบุญสร้างวิหารหลวงปู่ตุ ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ